ศิลปิน พ่อใหญ่เลยเนาะครับเนาะพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่จากจังหวัดตากนะครับ ถือว่า
ครับนี่คือต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนพญาเต่างอยนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด4ต้นด้วยกันนะครับ นี่ครับ4ต้นด้วยกันนะฮะ
กำลังเปิดโชคเปิดลาภ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะครับไปดูชื่อนะครับแต่ละชื่อแต่ละต้นนะครับว่าชื่ออะไรนะฮะ
ท่านก็ยังมาพ่อท่านก็ยังมาถึงและเส้นทางบุญท่านจะไกลแสนไกล
นะครับ
กว่าจะมาถึงจังหวัดอำเภอเต่างอยอำเภอเล็กๆอย่างนี้ท่านก็ยังมา จากการที่เราไม่รู้เลยว่าอำเภอเต่างอยตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไร บางคนก็บอกว่าอยู่ภาคเหนือนะครับ ว่าดอยเต่าอะไรทำนองนี้นะครับจริงไปแล้วอยู่ที่จังหวัดสกลนครเนี่ยนะอยู่อำเภอเล็กๆอย่างนี้นะครับ เป็นที่ตั้งขององค์พญาเต่างอย
แล้วก็มีกุมารนะครับกุมาร
มีผู้คนกล่าวขานมากมาย
ที่รักษาพญาเต่างอยนะครับที่เป็นลูกศิษย์นะ
ความสำเร็จ
ครับที่เป็นต้นตะเคียนเนาะต้นตะเคียนพญาเต่างอยนะ
ทั่วแดนไกล ต่างตั้งใจรวมกันมา เพื่อจะร่วมกันหา คำว่าได้โชคดี ที่แล้วแต่พี่น้องคุณพ่อครับ ดังใจปองรับบุญสร้างสะพานแก้วนะตอนเช้า แล้วผมพยายามจะถามดูว่าเป็นเหมือนผมไหม
นี่นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนสำเภา ดวงแข แพรวทองนะครับสำเภาดวงแขแพรวทองแห่ง
นะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ในตัวอื่นนะ
ตะเคียนพญาเต่างอยนะครับ
จะเตือนทุกคนตลอด
นี่นะครับก็มีชื่อนะครับมีชื่อทั้ง3ชื่อนะครับ สำเภา ดวงแข
อยากข้ามไปสะพานหรือว่าพระธาตุ
แพรวทองนะฮะ
วันนี้ยังไงก็ออกพรรษาแล้วเราเข้าไปที่พระธาตุพญาเต่างอยไปชุบตัวซะก่อนนะไปชุบตัวเองด้วยพระธาตุตรงนี้เราไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลย สามารถที่จะเข้าไปที่พระธาตุพญาเต่างอย อาจจะมาได้อีกครับ
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะครับไปส่องตัวเลขกันนะครับ ว่า จะได้เลขอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับให้คุณผู้ชม ได้ขอโชคขอลาภกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่องให้ดูนะครับ
ความไม่มีก็ให้ผ่านพ้นไป
ก็ให้คุณผู้ชมนะครับดูเอานะครับเพราะว่า ตัวเลขนี้ก็ถือว่าโชคใครโชคมันนะครับ แต่ผมก็เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วแต่ก็เอาไว้ในใจนะครับแล้วอยากให้คุณผู้ชม ดูเอาเองนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับตัวเลขที่ เจ้าแม่ตะเคียนพญาเต่างอยนะครับ แต่ผมเห็นนะครับเห็น 3 เห็น353นะครับคุณผู้ชมนะฮะเห็นเหมือนผมไหมครับ353เนาะ หรือใครเห็นเป็นอย่างอื่นนะครับถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับให้คุณผู้ชมได้ ดูตัวเลข ที่ แม่ตะเคียนพญาเต่างอยนะครับ
คุณผู้ชมนะครับอยากได้เลขอะไรก็ส่องดูเอาเองนะครับเพราะผมส่องให้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่องเลขเด็ดตะเคียนพญาเต่างอยนะครับ
ตำบลเนินทราย อำเภอเมืองจังหวัดตราด ก็ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกับองค์พญาเต่างอย แต่มาขอบุญญาบารมีองค์พญาเต่างอยเปิดประตูความสำเร็จ เปิดประตูความโชคดี100 บาทนะครับขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวของคุณธีรวุฒิใจดีด้วยนะครับ 100 บาทนะครับขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวของคุณสุริยัน
สวยงามนะครับความยาวก็พอๆกันนะครับความยาวพอๆกันเลยนะครับสำหรับ ต้นตะเคียนสำเภา ต้นตะเคียนสำเภาแล้วก็ ดวงแข แพรวทองนะครับ ที่ให้โชคให้ลาภคุณผู้ชมกัน หลายคนแล้วนะครับสำหรับต้นตะเคียนแห่งนี้นะครับ สำหรับผู้ที่ ชมคลิปนี้ก็ให้ไปโดนจิตโดนใจนะครับรับโชครับลาภกันทุกๆคนนะครับผม ขออนุโมทนาสาธุด้วยเด้อสาธุสาธุสาธุขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้หมานดวงดวงเฮงเฮงปังปัง
วิทิตจิตดำรงนะครับจากอุดรธานี มาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างพระพันแก้วอีก100 บาทนะครับขออนุโมทนาสาธุกับครอบครัวคุณวาสนา วิทิตจิตดำรงด้วยนะครับ คุณวิภาเหมกุลนะครับเนาะนะครับจงได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากความสำเร็จเอามาโชคดีวันเกิด
ตะเคียนพญาเต่างอยนะครับสำเภา ดวงแข แผ่วทองนะครับสำเภาดวงแขแผ่วทองนะครับก็สำหรับชุดนะครับก็เป็น เกือบ100ชุดเลยทีเดียวนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับร่วมบุญด้วยกันนะครับขอให้โชคให้หมานเด้อ ขอให้ไปเข้าฟังเข้าฝันนะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับไปโดนจิตโดนใจนะครับให้ คุณผู้ชมนะครับที่กำลังชมคลิปชมช่อง อยู่ตอนนี้นะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคนก็แล้วกันนะครับสำหรับ ตะเคียนพญาเต่างอยนะครับผมสาธุสาธุสาธุขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำให้รวยขอให้รับโชครับลาภกันทุกๆคนขอให้ไปโดนจิตโดนใจให้หยิบลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกปังปังปังกันทุกๆคนก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องคนยูทูบคนสุรินทร์ทีวีนะครับผม
พิมพ์พระบุตรนะครับมาจากบ้านที่120หมู่ที่2พร้อมรับบุญสร้างสะพานแก้วนะตอนเช้า แล้วผมพยายามจะถามดูว่าเป็นเหมือนผมไหม
นี่นะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนสำเภา ดวงแข แพวทองนะครับสำเภาดวงแขแพวทองแห่ง
นะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ในตัวเองนะ
ตะเคียนพญาเต่างอยนะครับ
ผมพยายามจะสแกนดูคุณตลอด
นี่นะครับก็มีชื่อนะครับมีชื่อทั้ง3ชื่อนะครับ สำเภา ดวงแข
อยากข้ามไปสะพานหรือว่าพระธาตุพญาเต่างอยก็อยากให้เข้าไปดู
แพวทองนะครับ
วันนี้ยังไงก็ออกพรรษาแล้วเราเข้าไปที่พระธาตุพญาเต่างอยไปชุบตัวซะก่อนนะไปชุบตัวเองด้วยพระธาตุตรงนี้เราไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลย สามารถที่จะเข้าไปที่พระธาตุพญาเต่างอย อันนี้ตรงนั้นที่อีกครับผู้มีจิตใจบุญกุศลนะครับ ที่ตั้งใจว่า เรามารับบุญสร้างสะพานแก้วจากองค์พญาเต่างอยนะครับเพื่อให้เราทั้งหลายได้พ้นผ่าน อุปสรรคปัญหานานาประการนะครับที่เข้ามาสู่กายสู่ใจของเราให้มันผ่านพ้นไป ความไม่มีก็ให้ผ่านพ้นไป
ดูต้นตะเคียน นี้ก็ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่สวยยาวนะครับ ก็สมบูรณ์นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสำหรับต้นตะเคียนพญาเต่างอย สถานที่แห่งนี้นะครับเป็น ผู้คนก็มาขอโชคขอลาภกันก็ถูกกัน เยอะแยะนะครับ ก็นำชุดไทยมา ตามด้วยสายตานี้ก็ไม่ต่ำกว่า เป็นร้อยชุดเหรอฮะ นะครับ
ไม่ใช่จะหาโอกาสง่ายๆแม้แต่บัตรตาอาจจะเลือกมาแค่หนึ่งตู้นี้ก็ได้ในวันนี้ที่ได้บุญจากสร้างสะพานแก้วนั่นเอง นะครับเป็นบุญกุศลของเราจริงๆนะครับที่เราจะไปสร้างสแวงบุญที่เราจะไปพบไปเจอว่าเส้นทางบุญของท่านจะไปที่ไหนวันนี้ท่านจะไปพบสิ่งใดนั้นไม่มีใครปรากฏจะบอกล่วงหน้าได้นอกจากสิ่งที่ท่านทำนั่นเองว่าวันนี้ท่านได้บุญสร้างสะพานแก้วได้อย่างไร ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้บุญสร้างสะพานแก้วเลยซ้ำก็มารับบุญสร้างสะพานแก้วจากองค์พญาเต่างอยในครั้งนี้นะครับ
ดูต้นตะเคียนนี้ก็ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่สวยยาวนะครับ ก็สมบูรณ์นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับสำหรับต้นตะเคียนพญาเต่างอย สถานที่แห่งนี้นะครับเป็น ผู้คนก็มาขอโชคขอลาภกันก็ถูกกัน เยอะแยะนะครับ ก็นำชุดไทยมา ตามด้วยสายตานี้ก็ไม่ต่ำกว่า เป็นร้อยชุดเหรอฮะ นะครับดูต้นตะเคียน
ไม่ใช่จะหาโอกาสง่ายๆแม้แต่บัตรตาอาจจะเลือกมาแค่หนึ่งตู้นี้ก็ได้ในวันนี้ที่ได้บุญจากสร้างสะพานแก้วนั่นเอง นะครับเป็นบุญกุศลของเราจริงๆนะครับที่เราจะไปสร้างแสวงบุญที่เราจะไปพบไปเจอว่าเส้นทางบุญของท่านจะไปที่ไหนวันนี้ท่านจะไปพบสิ่งใดนั้นไม่มีใครปรากฏจะบอกล่วงหน้าได้นอกจากสิ่งที่ท่านทำนั่นเองว่าวันนี้ท่านได้บุญสร้างสะพานแก้วได้อย่างไร ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้บุญสร้างสะพานแก้วเลยซ้ำก็มารับบุญสร้างสะพานแก้วจากองค์พญาเต่างอยในครั้งนี้นะครับ ส่งมาให้ผู้ขาส่วนผู้ขาที่พ่อเพิ่นได้ นะครับเอามาที่พูดหมดเลยหันหน้ามาหาผู้จังหวัดปัจจัยเจ้านะยกยอใส่เพิ่นซะก่อนว่าผู้ขาได้มาจาก จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพครับ ครับผมอยากครับ อันนี้เชิญเลยครับเดินตรงเข้าสู่ประตูสวรรค์องค์พญาเต่างอยได้เลยนะครับ อธิษฐานท่านอธิษฐานต่อหน้าองค์พญาเต่างอยซะก่อนนะแล้วค่อยขึ้นบนบุญนะทำได้แบบนี้แหละท่านขึ้นไปแล้วก็บอกว่า ลูกหลานมาจากจังหวัดตาก ได้มาร่วมสร้างสะพานแก้วด้วยขอพลังกุศลผลบุญจากการสร้างสะพานแก้วในครั้งนี้ อันนี้แหละ พ่อใหญ่เลยเนาะครับเนาะพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่จากจังหวัดตากนะครับ ถือว่า
ครับนี่คือต้นตะเคียนนะครับต้นตะเคียนพญาเต่างอยนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด4ต้นด้วยกันนะครับ
สว่าง
นี่ครับ4ต้นด้วยกันนะฮะ
กำลังเปิดโชคเปิดลาภ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะครับไปดูชื่อนะครับแต่ละชื่อแต่ละต้นนะครับว่าชื่ออะไรนะฮะ
ท่านก็จะมาพ่อ
นะครับ
ท่านก็จะมาถึงในเส้นทางบุญท่านจะไกลแสนไกล กว่าจะมาถึงจังหวัดอำเภอเต่างอยอำเภอเล็กๆอย่างนี้ท่านก็ได้มา จากการที่เราไม่รู้เลยว่าอำเภอเต่างอยตั้งอยู่ที่จังหวัดอะไร บางคนก็บอกว่าอยู่ภาคเหนือนะครับ ว่าดอยเต่าอะไรทำนองนี้นะครับจริงไปแล้วอยู่ที่จังหวัดสกลนครเลยนะอยู่อำเภอเล็กๆอย่างนี้นะครับ เป็นที่ตั้งขององค์พญาเต่างอย
แล้วก็มีกุมารนะครับกุมาร
มีผู้คนกล่าวขานมากมาย
ที่รักษาพญาเต่างอยนะครับที่เป็นลูกศิษย์นะ
ว่าเลขตรงนี้ บังเกิดความสำเร็จให้แก่สายบุญสาธุ
ครับที่เป็นต้นตะเคียนเนาะต้นตะเคียนพญาเต่างอยนะ
ทั่วแดนไกล ตามตั้งใจรวมกันมา เพื่อจะร่วมกันหา คำว่าได้โชคดี ถึงแล้วแหละพี่น้องคุณพ่อครับ ตามใจปองของ